ก็ ยินสวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับยินดีต้อนรับ นะครับสถานที่อาจจะ คับแคบหน่อยนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้เป็นพรรคที่ร่ำรวยอะไรนะครับ ก็ก็ทราบว่าจะมามีข้อเสนอต่อ หลายๆพรรคการเมืองใช่ไหมครับผมว่าก็ก็ยินดีนะครับ
ใช่ครับ ทีมงานที่มาเนี่ยครับของเรามาในนามขององค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปปสนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายภาคประชาชนในแต่ละจังหวัดนะครับก็ในในเรื่องนี้ทางภาคประชาชนเนี่ยเราได้ติดตามเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของแต่ละพรรคมานานแล้วโดยเฉพาะสี่ปีหลังเนี่ย แล้วมันเกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายในสังคมเลยที่มันขัดกับรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วเราก็เลยได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆมาซึ่งตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสิบเอ็ดข้อเป็นหัวข้อหลักเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะครับ เรียนหัวหน้าพรรคก้าวไกล เรื่องเครือข่ายภาคประชาชนขอเสนอนโยบายให้พรรคก้าวไกลกำหนดเป็นนโยบายพรรค ด้วยองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปสและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนได้รวบรวมความเห็นความต้องการของภาคประชาชนและสรุปนำเรียนต่อพรรคก้าวไกลเพื่อให้ทางพรรคได้กำหนดเป็นนโยบายในการหาเสียงสนับสนุนจากประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมา ที่จะมีขึ้นในเร็ววันนี้ นะครับสรุปข้อเสนอความต้องการดังนี้ หนึ่ง ขอให้ทางพรรคมีนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยบรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไว้ในมาตราหนึ่ง เพื่อความมั่นคงยั่งยืนของสามสถาบันหลักของประเทศไทยตลอดไป ข้อสองขอให้ทางพรรคมีนโยบายให้ทุกศาสนา ที่รัฐธรรมนูญไทยรับรองสังกัดกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเพื่อความเท่าเทียมเสมอภาคกันตามหลักการประชาธิปไตยไม่ปล่อยให้ลัทธิปกครองอิสลามมีอภิสิทธิ์เหนือศาสนาอื่นๆไปอยู่สังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ใช้อำนาจรัฐสั่งการข้าราชการไทยทุกระดับให้ทำตามลัทธิของตนเองตามที่ต้องการ ซึ่งขัดกับอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยโดยสิ้นเชิง นะครับ ข้อสามนะครับ ขอให้ทางพรรคมีนโยบายจะให้ภิกษุสามเณรนักพจน์หรือนักบวชมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้โดยจะยกเลิก รัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บหนึ่งโดยเร็วเพราะนอกจากทำให้ภิกษุสามเณรนักพจน์หรือนักบวชถูกตีค่าเท่ากับคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บสี่แล้วและเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่บัญญัติว่าบุคคลย่อมเสมอภาคกันในกฎหมายมีสิทธิและเสรีภาพและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ข้อสี่นะครับข้อเสนอของเรานะฮะขอให้ทางพรรคมีนโยบายยกเลิกพรบสงฆ์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าที่แก้ไขเพิ่มเติมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเก้า ที่บัญญัติให้พนักงานสอบสวน มีอำนาจจับพระสึกได้และจำคุกพระ ได้ก่อนมีคำพิพากษาของศาลโดยที่ศาลยังมิได้ตัดสินว่าพระผิดหรือถูกโดยยกเลิกมาตรา ยี่สิบเก้า และกำหนดให้มีการสอบสวนพระอธิกรณ์ตามพระวินัยกับพระภิกษุที่ถูกกล่าวหาก่อนไม่มีข้อยกเว้นใดๆข้อห้าขอให้ทางพรรคมีนโยบายยกเลิกสิทธิพิเศษจากรัฐ ตามพรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมพรบฮัจญ์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันของทุกศาสนาตามหลักรัฐธรรมนูญไทย ทั้งงบประมาณแผ่นดินบุคลากรพาหนะและอื่นๆขอให้ทางพรรคมีนโยบายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นองค์กรอิสระ ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป เพื่อป้องกันการถูกแทรกแซงจากภาคการเมืองและลัทธิอื่นๆที่ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนาดังเช่นที่ผ่านมา โดยให้มีคณะกรรมการบริหารคัดเลือกจากนักการศาสนาพุทธที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นที่ประจักษ์เช่นบุคคลที่มีความรู้ทางด้านปริญญาธรรมพุทธศาสตร์บัณฑิตอภิธรรมบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตพระไตรปิฎกศึกษาราชบัณฑิตทางพระพุทธศาสนาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวิปัสสนาและอื่นๆ